สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เรื่องการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยคุณครูจิตตนาถเทพวงศ์นะคะ ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในวันนี้ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก่อนที่เราจะเรียน คุณครูก็จะพานักเรียนไปร้องเพลงอาหารหลักห้าหมู่กันนะคะ
อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมัน กินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรส มีทั้งหมดสารอาหาร และธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุณล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมัน กินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่าง กาย ผลไม้หลากหลายรสมีทั้งหมดสารอาหาร แร่ธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุ้นล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทานไม่ให้ขาดสารอาหารความต้องการของร่างกาย
ค่ะ หลังจากที่เรา ร้องเพลงอาหารหลักห้าหมู่ไปแล้ว นักเรียนก็รู้แล้วว่า มีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หนึ่ง อาหารที่มีประโยชน์ การเลือกอาหารที่มีประโยชน์มีหลักดังนี้นะคะ หนึ่ง รับประทานอาหารโดยยึดหลักสามป หลักสามป มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ประโยชน์ คืออาหารที่ประกอบด้วยอาหารหลักห้าหมู่ สอง ปลอดภัย คืออาหารที่สะอาดไม่ปนเปื้อนเชื้อโรค สาม ประหยัด คืออาหารตามฤดูกาล มีราคาถูก และสดใหม่นะคะ สอง รับประทานอาหารโดยยึดหลักสามสอ หลักสามสอ มีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ หนึ่ง สงวนคุณค่า คืออาหารที่ปรุงถูกวิธี รักษาคุณค่าของสารอาหาร สอง สุกเสมอ คืออาหารที่ปรุงสุกอย่างทั่วถึง ไม่ปรุงแบบสุกๆดิบๆนะคะ สาม สะอาดปลอดภัย คืออาหารที่ใส่ในภาชนะที่สะอาด และอาหารที่นำมาปรุงต้องสดใหม่นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ก็จะมีหนึ่ง อาหารที่มีรสจัดได้แก่ เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด เค็มจัด และหวานจัด คุณครูก็มีตัวอย่างให้นะคะ เช่น นักเรียนรับประทานอาหาร โดยที่นักเรียนไม่ปรุง นักเรียนก็จะใส่น้ำปลาลงไป ก็จะทำให้เกิดอาหารมีรสชาติเค็มจัดได้นะคะ สอง อาหารหวานจัดเช่น อ่า ชาไข่มุก ชาเขียว โอวัลติน เป็นต้นนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารหวานจัด และอีกอันหนึ่งก็คืออาหารที่มีรสเผ็ดจัดนะคะ ก็คือส้มตำนะคะ ต่อไป สอง อาหารประเภทหมักดองและแช่อิ่ม นะคะ เช่นผลไม้ต่างๆที่เขาเอามาดองนะคะ ต่อไป สาม อาหารที่ไม่สะอาด มีแมลงวันตอมนะคะ รับประทานไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้เกิดโรคอหิวาตกาโรคได้นะคะ ท้องนักเรียนจะร่วงได้นะคะ สี่ น้ำอัดลม ชา กาแฟ ขนมกรุบกรอบ และอาหารจานด่วน หรือฟาสต์ฟู้ดนะคะ อาหารฟาสต์ฟู้ดหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คืออาหารขยะนะคะ ขนมเหล่านี้นะคะ ไม่มีประโยชน์นะคะนักเรียน ห้า อาหารที่มีสีสันฉูดฉาด เช่น ทอฟฟี่ อมยิ้มนะคะ นักเรียนหลายคนเคยรับประทาน รู้ไหมคะ มันไม่มีประโยชน์นะคะนักเรียน รับประทานมากๆก็จะทำฟัน ทำให้ฟันของนักเรียนผุได้นะคะ หก อาหารประเภทปิ้งย่างจนไม่เกรียมนะคะ ตัวอย่างเช่น หมูกระทะหรือหมูปิ้งนะคะ ถ้านักเรียนทานบ่อยๆ เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับได้นะคะ เจ็ด อาหารที่ใส่สารบอแรกซ์หรือน้ำประสานทองเพื่อเพิ่มความกรอบนะคะ เช่น ลูกชิ้น ไส้กรอกนะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะเคยรับประทานแล้วนะคะ คุณครูก็นำภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปคุณครูก็ อ่า มีการปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ก็คือ เราไม่ควรรับประทาน อาหารที่ใส่ในกล่องโฟม โดยเฉพาะอาหารที่ร้อนและมัน เพราะจะทำให้สารเคมีในโฟมละลายออกมาปนกับอาหาร เมื่อรับประทานเข้าไป จะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ ดังนั้นนักเรียนควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ควรจะใส่กล่องกระดาษ หรือใส่จานเป็นต้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรา อ่า วันนี้คุณครูก็ สอนแค่นี้นะคะ ส่วนนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจอะไรต่างๆ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสาม นะคะ ส่วนภาระงานในวันนี้ที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ หน้า ห้าสิบเก้า ถึงหน้า หกสิบ นะคะ หน้าห้าสิบเก้า นักเรียนก็จะได้ทำข้อสี่และข้อห้านะคะ เรามาดูข้อสี่นักเรียนเขียนวงกลม ล้อมรอบชื่ออาหารที่มีประโยชน์นะคะ วงกลมอาหารที่มีประโยชน์ ห้า นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องที่กำหนดแล้วตอบคำถาม ให้ครบด้วยนะคะ ต่อไปหน้าที่หกสิบ นักเรียนเลือกอาหารหนึ่งชนิด แล้วบันทึกผลการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ลงในตาราง โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะคะ ตัวอย่างเช่น อาหารที่เลือกคือ ข้าวผัด อ่า ข้าวผัดมีประโยชน์ไหม นักเรียนก็เช็คถูกนะคะ ตอบให้ครบห้าข้อเลยนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะคะ แล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ